สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้มาพบกับอูน้ำชัยเด้อครับผมอูน้ำชัยกะสิพาท่านผู้ชมทุกท่านเนาะครับมาตามแนวทางเพื่อได้โชคได้ลาภในงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2568 เนาะครับ คลิปนี้ครับผมกะสิมาสัมภาษณ์แนวทางตัวเลขของพ่อนนทบุรีนะครับที่ท่านผู้ชมรอคอยเนาะครับ จะเป็นเลขบ่มานำกันครับท่านผู้ชม เดี๋ยวรอพอบางพี่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวอูน้ำชัยเฮ็ดคนละคลิปเด้อครับ พ่อนนทบุรีอีกคลิปหนึ่งแล้วก็พ่อนนทบุรี กับพอบางพี่ใส่กันครับเลข2ตัวครับท่านผู้ชม เอาคลิปนี้ครับอูน้ำชัยก็ต้องขอบคุณพ่อนนทบุรีนะครับที่ให้แนวทางตัวเลขมาแบ่งปันท่านผู้ชม ทางช่องทุกท่านเด้อครับ ก็ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ทางช่องทุกท่านเด้อครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้อูน้ำชัยครับ อูน้ำชัยก็สิพัฒนา ตรงที่ท่านผู้ชมบอกสอนปรับปรุงหมองหันหมองนี้เนาะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆครับ คลิปนี้ครับก็ เป็น เลขบ่มานำกันหรือว่าเลขบ่น่าลงทุนเนาะครับผม แต่ก็ มักกะจัดขัดกะผ่านครับท่านผู้ชมนี่แหละครับ เป็นเลขบ่มานำกันนี่ก็เบาๆแน่เนาะครับท่านผู้ชมเพราะว่า พ่อเพิ่นก็แม่นครับผม เดินดีมาหลายงวดแล้วครับเอาอยู่พร้อมครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ เดี๋ยวรอพอบางพี่แป๊บหนึ่งครับท่านผู้ชม ให้พ่อนนทบุรีให้เลข2ตัวอูน้ำไส้จะเขียนเอาเป็นคลิปเบาอีกคลิปหนึ่งครับท่านผู้ชมใส่กับพอบางพี่เนาะครับ นี่แหละครับฝากติดตามตอนต่อไปให้อูน้ำชัยด้วยครับ คลิปนี้ก็ มีเลขบ่มานำกันพ่อนนทบุรีคนเดียวครับผมเอาเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะครับท่านผู้ชม ไปรับชมรับฟัง พ่อนนทบุรีนำกันได้เลยครับ พ่อครับอูน้ำไส้สวัสดีครับพ่อ
เออหวัดดี
เป็นจั่งใดพ่ออยู่ดีสำบายบ่ครับ
เอออยู่สำบายอยู่อ๋อ
เอาเลขบ่มานำกันครับบาดนี้
เลขไม่มาด้วยกัน 0123
ครับผม 0123ครับ
แล้วก็62
62ครับ
เลขบ่มานำกัน
26ครับผม นี่แหละครับเลขบ่มานำกัน งวดนี้ก็
เออ
เอาอยู่เนาะพ่องวดว่าหันก็เอาอยู่เดินดีครับผม เอาตามต่อกันไปเรื่อยๆครับ มีเลขติดบนรางบ่ครับพ่อ
เลขติดบนล่างกันนี่แล้ว6กับ2นี่แล้วลวดนะ
6กับ2ติพ่อ
แม่นติดบนล่างน่ะ
เอามันเป็นเลขอันบ่มานำกันบ่แม่นบ่พ่อ6กับ2นี่
มันแม่นวังหนึงนี่ก็6กับ2มันบ่มานำกันมันก็เข้า2 7นั่นเด้ ก็ติดบนล่างบ่หั่น
ติดบนล่างอยู่พ่อแต่ว่ามันเป็นเลขบ่มานำกันก็เป็น62แม่นบ่พ่อ
แม่นเลขสองตัวนี้มันบ่แม่นเป็นเลขดับเด้มันเป็นเลขเด่น
อืม เลขเด่น
ว่าเป็นเลขวิ่งก็ว่าได้นะแต่ว่าบ่เคยเอาไปวิ่งจักเที่ย
อืมครับพ่อ
มันเป็นคู่เด่น เป็นเลขคู่เด่น
เป็นเลขคู่เด่นติครับผม
มันเป็นเลขคู่เด่นแบบสองตัวมาตัวหนึ่งบนล่างเนี่ยมันเฮากำหนดบ่ได้ ให้ FC ไปหาเลขติดมาใส่เอาว่ามันสิอยู่บนหรืออยู่ล่างเลข6กับเลข2เนี่ย
สองตัวมาตัวเนาะพ่อ
แม่น
แต่ว่าบ่มานำกันแน่นอนครับผม นี่แหละครับ6กับ2งวดนี้มาอีกเนาะพ่อ
มันได้ตัวเก่าเด้เฮาก็จักสิว่าจังไดแล้ว
ได้ตัวเก่าครับผม นี่แหละครับ เป็นสูตร สองตัวมาตัวครับผม 01
เอาอีกคู่หนึงก็ได้
ครับพ่อได้ครับผม
1กับ9
1กับ9ครับ
ว่าบ่มานำกันคือกัน
กลับนำบ่พ่อ
ไปกลับเลยสองคู่นี่
ครับผม1991 6226เนาะพ่อ
แม่น
นี่นะครับ สองตัว
แต่มันเป็นคู่เด่นเด้อ
เป็นคู่เด่นเนาะพ่อ
แม่น
สองตัวมาตัวครับผม พ่อนนทบุรีครับ
มันเป็นคู่เด่นแต่แบบว่ามันไอ้ บ่มานำกันซื่อๆเลขนะ
เด็กบ่มานำกันเนาะพ่อ
แม่น
มีเลขเกิดบ่พ่อนำพ่อครับ <laughs>
เลขเกิดกันนี้แล้วรวดน่ะ
เอาอัน62กับ19นี่ติพ่อ
วันหนึงนี่พ่อก็ให้6กับ2ไปพ่อก็บ่เอา62พ่อก็จ่อ27ตัวเดียว
โอ้
มันก็จ่อ27มันก็เข้า27เด้
ครับพ่อ
มันมี27 25
ครับมี27 25
2ยังไงมันเลขขาปอง
อืม
มันก็เข้า27เลยเด้
ครับพ่อ
มันเป็นเลขคู่เด่น เวลาเฮาจ่อ ชั่วสิได้ว่ามันสิมาตัวใดมันสินั่นตัวใดมันก็ เฮาก็ค่อยจังฟันได้เด้
ครับพ่อ อ๋อนี่แหละครับ
บาดนี้มันก็ท่าพู้นแล้วท่าโค้งสุดท้ายพู้นแล้วถ้าฟังนำแม่ตัวรวดโค้งสุดท้ายสายยืนยัน
โค้งสุด สายยืนยันครับผม โค้งสุดท้าย
บาดนี้ไอ้ แก๊งข่าว FC รวดไอ้ พ่อนนทบุรีนี่ย่านได้ออกงวดนี้งวดเดียวอยู่ย่านได้ออกงวดนี้สุดท้ายอยู่
เป็นหยังครับพ่อ <laughs>
เพราะว่ามันสิได้ไป ไกลเติบอยู่บัดนี่
อืม
คันเที่ยเขาโทรมานี่ก็แม่นไปเลยนะก็สิโทรบอก FC อยู่ดอกว่าสิไปเมื่อใดนั่นเมื่อใดให้
ครับพ่อ
ได้รับข่าวก่อนค่อยสิบอก
จะไปไสครับพ่อ
ไกลเติบอยู่
ไกลเติบอยู่ เอานี่แหละครับก็เป็น แนวทางตัวเลขของพ่อนนทบุรีเนาะครับ รอบหน้าก็ไปไกลเติบเนาะพ่อคงจะบ่ได้มาให้แนวทางแม่นบ่ครับพ่อ
แม่น ก็สิอาจสิเป็นไฟนี่ไฟสุดท้าย
ครับผม เอาพ่อก็มีแนวทางเพียงส่ำนี้เนาะครับพ่อ
ครับ
ครับอู๋นำไชยก็ขอบคุณพ่อหลายๆเด้อครับพ่อ
ครับครับครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เอาครับอู๋นำไชยก็ได้ตามแนวทางตัวเลขของพ่อนนทบุรีเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ 6226 นี่เป็นเลข บ่มานำกันครับ แต่ว่ามันจะมี 2 ตัวมาตัวครับผม แล้วก็เลขบ่มานำกันของเพิ่นเนาะครับ 0123 นี่ครับ ของแท้เลยครับท่านผู้ชม เพิ่นก็แถมพร้อมครับ 1991 บ่มานำกันครับ แต่ว่า 2 ตัวมาตัวครับท่านผู้ชม นี่ครับพิจารณาในการรับชมรับฟังเอาเด้อครับ เพื่อได้โชคได้ลาภมันมานำกันงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2568 ครับ นี่แหละครับ เอาครับท้ายคลิปนี้ครับ ผมก็ต้องขอบคุณพ่อนนทบุรีนะครับ ที่ให้แนวทางตัวเลข มาแบ่งปันท่านผู้ชมทางช่องทุกท่านครับ บรรยากาศก็ดีขนาดนะครับท่านผู้ชม หมดแล้วครับป่าอ้อยเขียวงามกำลังอุดมสมบูรณ์ครับ บรรยากาศเย็นดีครับมื้อนี้ครับ มื้อวานนี้ร้อนครับท่านผู้ชมอู๋นำไชยอัดคลิปครับ เมื่อคืนผมก็อัดแม่พรเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับจะเอาลงเป็นคลิปแรกเลยครับท่านผู้ชมลงไปที่เรียบร้อยแล้วครับ คลิปที่ 2 จะเป็นพ่อนนทบุรีเด้อครับ พอเพิ่นบอกว่าจะเป็น ไฟสุดท้ายเนาะครับ จะมาให้แนวทางตัวเลขเป็น งวดสุดท้ายครับ เพราะว่า จะได้ไปไกลอยู่หรือว่าจั่งใดเนาะครับ เป็นธุระของเพิ่นเนาะครับ เอา นี่แหละครับ เลขบ่มานำกันเดี๋ยวผมจะเขียนให้ท่านผู้ชมเบิ่งเด้อครับ พ่อนนทบุรีครับผมเพิ่นให้62กับ19เนาะครับ อู๋นำไชยจะเอาลงให้กับพ่อบางพี่ครับผมนี่ครับอีกคลิปหนึ่งเนาะครับ อู๋นำไชยก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมทางช่องทุกท่านนะครับ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้อู๋นำไชยครับ นี่แหละครับกะสู้ๆกันไปงวดต่องวดเนาะครับท่านผู้ชมครับ กะอวยพรให้พ่อพี่น้อง FC ทางช่องทุกท่านด้วยครับ ให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแรงด้วยครับ ในงวด 2 พฤษภาคม68 ครับ โชคๆมันๆนำกันครับ สำหรับคลิปนี้ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อครับท่านผู้ชม ขอให้เจริญรุ่งเรืองทุกท่านเด้อครับ สวัสดีครับ